ຕຳเองแซ่บๆนำกัน กับทอดปลานิลทุกคน ทอดเองทุกคน ทอดกรอบๆทุกคน อาจจะไหม้เด้อทุกคน ทอดกรอบ ข้าวเหนียวฮ้อนๆทุกคน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเต็มติ๊บทุกคน ฮ้อนๆทุกคน แตงทุกคน แซ่บๆทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ตำแตงแซ่บๆทุกคน ตำแตงแซ่บๆนำกัน แซ่บหลายทุกคน แซ่บทุกคน แซ่บนำกันเด้อทุกคน ทุกคน ตำแตงกินกับทอดปลานิลทุกคน แซ่บๆทุกคน กำลังตำ หอมๆทุกคน ตำแตง แซ่บทุกคน หอมๆ เบิ่งกันไปกันเลย นำกันเด้อทุกคน ตำแตงทุกคน แซ่บๆทุกคน ตำเองแซ่บๆนำกัน กับทอดปลานิลทุกคน ทอดเองทุกคน ทอดกรอบๆทุกคน อาจจะไหม้เด้อทุกคน ทอดกรอบขนาดเลย จนไหม้ทุกคน ข้าวเหนียวทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆทุกคน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเต็มติ๊บทุกคน ฮ้อนๆทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน กินข้าวนำกัน ตำแตงทุกคน มื้อนี้แซ่บๆทุกคน ตำแตงกับทอดปลานิลทุกคน แซ่บๆทุกคน เข้ากันทุกคน ตำแตงกับทอดปลานิล แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน เดี๋ยวเบิ่งตอนต่อไปกันเลยทุกคน กราบสบายดี สวัสดี พบกับแล้วแต่กาด channel ข้าวนำกันเด้อทุกคน ตำแตงทุกคน แซ่บๆทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ตำแตงแซ่บๆทุกคน แซ่บหลายทุกคน กับทอดปลานิลทุกคน ทอดปลานิลกรอบๆทุกคน กรอบจนไหม้ทุกคน เฮ็ดเองทุกคน มื้อนี้ตำแตงก็เฮ็ดเองทุกคน แซ่บๆทุกคน ลงมือกันเลย ข้าวเหนียวทุกคน ฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน กินข้าวนำกัน ตอนเย็นทุกคน แซ่บๆ ทอดปลานิลทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อ กับตำแตงมันแซ่บๆนำกัน แซ่บหลายทุกคน บ่ได้เบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจคลิปต่อไปเด้อทุกคน กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆคน ทอดปลานิล คำใหญ่นำกันทุกคน แซ่บๆทุกคน แซ่บนำกันเด้อทุกคน
แม่นหยังวะ
แซ่บๆ นำกันเด้อทุกคน แซ่บๆ นำกันทุกคน คำใหญ่นำกันเด้อทุกคน แซ่บหลายทุกคน
บ่เกี่ยวกับอันนี้
แซ่บหลายทุกคน ข้าวเหนียวคำใหญ่ทุกคน แซ่บๆ กับตำแตง ทอดปลานิลกับตำแตง ໝົດເລີຍ ເນື້ອໄວ້ນ້ອຍໆ ເນື້ອນ້ອຍເອົາ. ແຊບໆ ນຳກັນເດີທຸກຄົນ ຄຳໃຫຍ່ນຳກັນ ແຊບໆ ກັບຕຳແຕງ. ແຊບໆ ຫຼາຍທຸກຄົນ ເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ ທຸກຄົນ ແຊບໆ ທຸກຄົນ ຕຳແຕງກັບທອດປານິນທຸກຄົນ ແຊບໆ ຫຼາຍທຸກຄົນ ເຂົ້າກັນທຸກຄົນ. ຄຳໃຫຍ່ນຳກັນເດີທຸກຄົນ ແຊບໆ.
ໜັງອອກ.
ແຊບຫຼາຍທຸກຄົນ. ຄຳໃຫຍ່ນຳກັນເດີທຸກຄົນ ແຊບໆ ທຸກຄົນ ຕຳແຕງແຊບໆ ນຳກັນ. ແຊບຫຼາຍທຸກຄົນ. ໜັງກອບ.
ລອງ
ກອບ.
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆนำกัน ได้เบิ่งตอนต่อไปกันเลย แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ทอดกรอบๆทุกคน กรอบจนไหม้ทุกคน ทอดเองทุกคน ไหม้ก็แซ่บทุกคน กับตำแตงแซ่บๆ โอ้ย แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ตำแตงแซ่บๆทุกคน มื้อนี้ตำแตงคนแซ่บๆหลายทุกคน คำใหญ่นำกันแซ่บๆ ทอดกรอบๆทุกคน ทอดปลานิล แซ่บๆหลายทุกคน คำใหญ่นำกันเด้อทุกคน แซ่บๆ กรอบขนาดทุกคน แซ่บๆ คำใหญ่นำกันเด้อทุกคน แซ่บหลายทุกคน มื้อนี้ตำแตงกับทอดปลานิล แซ่บทุกคน กินข้าวนำกันเด้อทุกคน บ่ว่าทางในทางต่างประเทศทุกคน บ่ว่าฝั่งไทยและฝั่งลาว แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ตอนเย็นคนแซ่บๆ มากินข้าวนำกัน ตำแตงกับทอดปลานิลทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน แซ่บหลายทุกคนมื้อนี้ ทอดปลานิลกรอบๆทุกคน กรอบแฮงจนไหม้ทุกคนเนาะ แซ่บหลายทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน คำใหญ่นำกันทุกคน แซ่บๆ แซ่บๆ นำกันเด้อทุกคน คำใหญ่นำกันแซ่บๆ
ไข่ต้มนี่มันคือว่า
ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับ สบายดี สวัสดีทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนำกันเด้อทุกคน บ๊ายบาย